ไหม
เอาเลย
เออ
Brianna's Secret Club.
ฝากเพื่อนๆ กดติดตามช่อง Brianna's Secret Club อย่าลืมกดตรงนี้นะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะก็อยู่กับช่อง Brianna Secret Club อีกแล้วนะคะ ในช่วง Mommy and Daddy Showtime
Mommy and Daddy Showtime.
วันนี้นะคะเราก็จะมาเล่นเกมกันอีกแล้วค่ะ Daddy
ใช่ครับ
เป็นเกมที่มีชื่อว่าวงล้อปริศนาพิซซ่าเสี่ยงดวงค่ะ เกมนี้นะคะพี่ฝ้ายนะคะเป็นคนคิดขึ้นมาค่ะ เพื่อต้อนรับวันฮาโลวี
ถูกต้องค่ะ
น ดูนะคะแม่เพิ่งแต่งตัวนะคะเข้ากับวันฮาโลวีนมากเลยค่ะนี่นี่
โอ้โห ใช่มีรอยแผลด้วยอะ
ดูดูตา Daddy นะเอา
ตาขาวมากเลย
ข้างเดียวด้วยนะ
นี่อะไรนะที่ขัดตาขาวป่ะคะ
<laughs>
กติกานะคะเราจะให้พี่พึ่งกับเจสซี่นะคะผลัดกันหมุนวงล้อค่ะโดยในวงล้อนะคะจะมีทั้งหมดสิบสี่ช่องแต่ละช่องก็จะมีชื่อซอสที่จะให้จิ้มกับพิซซ่าค่ะ
ค่ะ อ่า อ่าฮะ โอ้โห และจะบอกนะคะนี่ค่ะเป็นพิซซ่าที่ใหญ่มากนะคะออกใหม่จาก
ออกใหม่
pizza company ขนาดเท่าไหร่คะเนี่ย
สิบห้านิ้วค่ะ
โอ้ใหญ่มากยังยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ
ยังยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบ
โอ้
อ่าพี่เจสซี่ได้ก่อนค่ะ
ย เอาเลย Daddy เอาเลย
โอเค Daddy
Okay.
อาหารสำหรับเด็กทารกเลยค่ะ ไม่เกินสามเดือนเจอของเด็ด
ดีนะเราไม่เจอไม่งั้นเรา โอ้โหโอ้ย
เอาเอาเทเลยก็ได้ค่ะ Daddy
เป็น sweet corn ก็คือเป็นข้าวโพด
เป็นข้าวกล้องและเนื้อไก่ข้าวโพดหวานผสมแครอท
Minmon baby food.
เหมือนอาหารเด็ก
สำหรับ สำหรับสำหรับเด็กเล็กตั้งแต่หกเดือนถึงสามปีขึ้นไปค่ะ
โอ้โห
Okay, okay.
ดูตา Daddy นะ
Daddy again.
อ
อืมืก็เนี่ยนะ
มอิ
วันฮาโลวีนเขาก็กินอะไรแปลกๆไง
ว
It's okay.
โอเคเหรอ
ใช่
โอ้กินได้ด้วยอ่ะสงสัยจะหิว
เออ
Baby food ไม่มี taste not strong.
มันมันไม่มี taste ใช่ไหมไม่มีไม่มีรสชาติ
ใช่
ใช่แล้วค่ะ
จะหมุนแล้วนะ
อาหมุนค่ะอุ้ยอุ้ยแม่พึ่งค่ะลืมค่ะ
คะ
ลืมค่ะลืมค่ะ
ลืมเอาออกใช่ไหม
เราต้องเอาออกค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเอาออกให้
อ่าเพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะโดนที่เดิมยังมี
แล้วที่แม่พึ่งได้นะพี่ฝ้ายมัสตาร์ดค่ะ
โอ้โห
ก็พอได้อยู่นะมัสตาร์ดโอเคอุ้ยไม่ได้เขย่าออกมาเป็นน้ำเลยโหเอาเยอะอย่างนี้เลยนะอุ้ยจะกินได้ไหมเนี่ยโอเคลองชิม
อร่อยไหมคะ
อืม มันแปลกๆ
ไหนบอกว่าชอบมากไงคะ
ไม่โอเค
เอาค่ะโอ้โห
โอ้โหแปลกเหมือนกันนะมีใครเคยทำแบบนี้ไหมคะเอาซอสต่างๆนานามากิน
ดีกว่าบาลา
อันนี้เป็นพิซซ่ หน้าอะไรคะหน้าหน้าชีส
หน้าชีส
พิซซ่าหวาน
เออ
อื
อันนี้ก็จะรสหวานนิดนึง
ม Daddy บอกดีกว่าปลาร้าแต่อย่าบอกนะว่า Daddy หมุนได้ปลาร้าเนี่ย
นั่นน่ะสิ
ไม่อร่อย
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 อ่าตามแม่พึ่งค่ะหมุนเลยค่ะ
ได้อะไรเนาะ
โอ้แรงๆสิแรงๆสิแรงๆสิ ซอสมะเขือเทศ
ซอสมะเขือเทศนะคะ ชอบมากเอาแต่ Daddy ไม่ชอบ
คนอเมริกาไม่กิน
อืมคนไทยกิน <laughs> นะคะ
มานี่เลยค่ะ เต้นเต้นเต้นว้า
วาซาบิ Daddy โชคไม่ค่อยดีเลยอ่ะ
เออ
วาซาบิกับพิซซ่าเผ็ดนะวาซาบิเนี่ย
เจอทั้งอาหารเด็กที่ไม่มีรสชาติ
วาซาบิ
ทั้ง ทั้งอะไรนะน้ำผึ้งหวานหวานแล้วก็มาวาซาบิที่เอาละค่ะตามแม่พึ่งค่ะหมุนวงล้อค่ะ
น้ำผึ้ง อ่าไม่พึ่ง
อุ้ยหมุนแรงๆหน่อยก็ไม่ได้
แรงมันนาน
จะเป็นซอส
เย้
โอ้ยรอดตัว หมุนเลยค่ะ
หมูนิกแล้ว
สตรอเบอรี่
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 อุ้ยทำไมเจอแต่หวานจืดแล้ว
แต่แต่ว่า Daddy กินได้หมดไม่เหลือ
Daddy ชอบพิซซ่า
ชอบพิซซ่ากินให้หมดนะ Daddy
เขาบอกว่าของดีมันก็ไปแล้วเหลือแต่ของแบบว่า
ของไม่ดีหรอ
ขนมหวาน
อย่าลืมนะคะใครเชียร์ Daddy นะคะกด แฮชแท็ก D ใครเชียร์แม่พึ่ง แฮชแท็ก M มานะคะ
อ่า หมุนเลยค่ะ
หมุนแรงๆให้พี่ฝ้ายหน่อยแล้ว
เฮ้ย ซอสทาโก้
โอ้ยโอเคอยู่ทาบาสโกแม่พึ่งชอบเป็นซอสเผ็ดค่ะเปรี้ยวกับเผ็ดนะกินกับไก่อร่อยมาก
อ่า อ่า
พิซซ่าก็พอได้อยู่อันนี้นะทั้งเปรี้ยวแล้วก็เผ็ดนะคะ
อันนี้แม่เพิ่งได้แต่ซอสแบบว่าพอกินได้นะคะ
พอกินได้พอกินได้นี่ค่ะ
จืด
อืมอืมอร่อย <laughs> คนเดินนี่จ้า
ไหม
ๆอร่อย
Daddy บอกดีกว่าปลาร้าแต่อย่าบอกนะว่า Daddy หมุนได้ปลาร้าเนี่ย
เป็นน้ำพริกปลาร้าสุกค่ะ
นี่จำได้ไหมที่เขาบอกเขากินหมดทุกชิ้นน่ะ
จะมีชิ้นนี้แล้วค่ะที่จะเหลือ
มีดมก่อนด้วย ไปอีก
ใช่ใช่อีกใช่อีก
อ่ะ อันนี้เป็นอาหารแบบแนวฟิวชั่น
กินมาก่อนเลยพี่ฝ้าย โอ้ดู Daddy แล้วนะ
เป็นยังไงคะ Daddy
เค็มทำไม ไม่ชอบ
ฝรั่งกินปลาร้าไม่เอาแล้วอ่ะ
เออ
เป็นชิ้นแรกอ่ะเป็นชิ้นแรกที่ Daddy อ่ะกินไม่หมด
ไม่โชคดีมีทาบาสโกซอสมะเขือเทศมัสตาร์ด สกิป
จะกินเกินนะ
ผมกิน กินอาหารเด็ก
เจอปลาร้าไม่บ่นตอนแรกๆไม่บ่น
ไม่เท่า นะคะโอเคเดี๋ยวมาดูแม่พึ่งกันต่อเลยค่ะ
โอเค
หมุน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 
เหลือน้อยแล้วนะพี่ฝ้าย
เหลือน้อยแล้วเหลือน้อยแล้วดึงดึง
อ้า
น้ำมันงาญี่ปุ่นค่ะ โอ้ย
โอ้โห อือหือ ลองดูแล้วกัน หืม ไม่โอเค
<laughs> ไม่โอเค
มันแปลกๆอ่ะพี่ไม่ควรจะกินกัน ไม่ไหว
นี่ไง มา
ตา daddy
แล้วนี่ต่อเลยค่ะ
Alright.
เหลืออะไรบ้างเนี่ย น้ำจิ้มไก่
น้ำจิ้มไก่
Shake shake shake
อันนี้ก็จะออกแนวหวานๆนิดนึง
shake shake shake
พี่ฝ้ายจำได้ไหมรอบที่แล้วที่เรากินชาบู daddy ก็ได้น้ำจิ้มไก่
โอ้ได้ได้ทุกอย่างอะ
อันนี้อันนี้ดีกว่าปลาร้า
<laughs> ได้ทุกอย่างอะปลาร้าก็ได้
ครั้งที่แล้วครั้งที่แล้วก็ได้ปลาร้า
ใช่
เฮ้ยครั้งนี้เราได้ปลาร้าป่ะ
ได้ค่ะ
อันนี้หวาน daddy น่าจะกินได้
อันนี้พอได้อยู่
พอได้อยู่ใช่ไหมโอเคอยู่ใช่ไหม
Yeah, okay.
วงล้อของเราเหลืออยู่แค่สามช่องนะคะก็จะมีนมข้นหวานซอสเปรี้ยวแล้วก็ซอสเผ็ดเกาหลีคูณสองค่ะ มาลุ้นกัน
อืมสองอย่างนี้โอเคนะพี่ฝ้ายแต่นมข้นหวานแม่พึ่งว่ามันแปลกๆ
อ่ะลองดู ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
เฮ้อ
เกลียดอะไรได้อย่างนั้น
เกลียดอะไรได้อย่างนั้นเลยอ่ะ
คนหัวเราะเยาะเย้ยด้านข้าง
มีคนหัวเราะเยาะเย้ยเราด้วยอ่ะ
เขาบอกว่าเขากินหวานมาเยอะแล้วให้แม่พึ่งได้ลอ้งมั่ง
โอ แต่มันก็เหมือนเป็นขนมปังป่ะพี่ฝ้าย
ใช่มันกินแล้วโอ้ยนี่ขนาดไม่ชอบนะเนี่ย มันก็น่าจะพอได้มั้ง
อืม อืม
เหมือนเรากินขนมปัง
เออ
ทานมอ่ะใช่ไหม
พอได้พอได้
สองอย่างสุดท้าย
Alright, Daddy Moon.
เอาละค่ะ มาลุ้นกันว่า daddy จะได้เป็นอะไร
Oh.
เอาละเอา
magic ยุทธเอ้ยอุตส่าห์ใช้
เฮ้ย
magic ด้วยนะ
เจ๊
เย้ daddy ได้กินซอสเปรี้ยวนะคะส่วนแม่พึ่งได้เป็น
Oh, okay.
ซอสเผ็ดกับ
ซอสเผ็ดเกาหลีคูณ
คูณสองปกติซอสเปรี้ยวก็กินอะไรคะอ่ะ
กินกับสเต็ก
กินกับสเต็กอร่อยกินกับพิซซ่า
ใช่
โอ้ย
Alright คุณแม่พร้อมหรือยัง
คุณแม่พร้อมยังคะ
เดี๋ยวคุณคุณแม่ยังไม่พร้อมค่ะคุณพ่อ
คุณแม่เพิ่งได้กินของหวานไปเมื่อกี้เจอเผ็ดอีกแล้วอ่ะ
นั่นเลยค่ะโอ้โหนี่ดูสีนะคะ
โอ้เยอะมาก
ดูสีคูณสองนะคะซอสเผ็ดเกาหลีคูณสองเขาบอกว่า
ซอสนี่เผ็ดมาก
หกพันสองร้อย เอส เอช ยู นะคะ
S H
เผ็ด
U นี่คือความเผ็ดใช่ไหมคะ
โอเค
อืม
อืม
นี่นี่จะบอกว่าเพื่อนๆทางบ้านใครเคยลองกินพิซซ่ากับซอส
อืม
เปรี้ยว
แปลกๆคอมเมนต์มาบอกด้วยนะ อืมใช่ไหมแม่พึ่ง
อืม อืมแปลกอ่ะ มันเผ็ดอ่ะแปลกอ่ะ
อืม ถ้ากินกับไก่คงจะอร่อย
อืมไม่เหมาะกับชีสถ้ามันมีเนื้ออะไรอยู่ข้างบนมันก็ยังโอเคนะแต่นี่มันเป็นชีสไง
เป็นชีสไง
แล้วดิลองไหม ลองจริง
นี่ถ้าเป็นปลาร้า เดี๋ยวนี้ลงไหมคะ
ไม่ลอง
ไม่ลงอ่ะ
เผ็ด
อร่อยกับไก่
อืมใช่
ไหม
อร่อยกับไก่
ชอบกับไก่
อืมพิซซ่าไม่โอเค
อืม ไม่โอเค
โอ้โห challenge นี้นะคะ ก็ดุเดือดเผ็ดมันมากเลยนะคะ สมกับเป็นธีมฮาโลวีนจริงๆค่ะพี่ฝ้าย ของไส้เริ่มปั่นป่วนแล้วค่ะ
แล้วเป็นเป็นยังไงคะรสชาติซอสที่ฝ้ายเตรียมมาให้วันนี้
แปลกค่ะ
เหมาะกับธีมเลยใช่ไหม
แปลกทุกอันเลยค่ะ
อ่า
พร้อมที่จะไปเข้าห้องน้ำแล้วด้วยค่ะ
อุ๊ยโอเคค่ะ
โอเค สำหรับวันนี้นะคะ พวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ แล้วก็ Happy Halloween ค่ะ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย